ราชาแห่งวงเวทตอนที่ ห้าร้อยหกสิบหก การเผชิญหน้าบนทุ่งหญ้า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่แอบอยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นแผนการของใครก็ตาม ตอนนี้เรื่องเร่งด่วนก็คือการจัดการปัญหาของอาณาจักรทางเหนือทั้งสามก่อน เพราะพันธมิตรแห่งป่านั้นไม่สามารถที่จะยกกองกำลังไปช่วยได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการต้องเผชิญกับกองกำลังร่วม ในมือของสี่ผู้ยิ่งใหญ่นั้น คนที่มีกองกำลังมากที่สุด และมีกองกำลังขนาดใหญ่ที่สุดนั่นก็คือที่ราบสูงอสูร และทำไมถึงไม่ให้ที่ราบสูงอสูรส่งกองกำลังไปช่วยอาณาจักรทั้งสามล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่ากองกำลังพันธมิตรแห่งป่านั้นเพิ่งจัดตั้งขึ้นมา มันไม่คุ้มค่าที่จะเคลื่อนย้ายไปในเวลานี้ อีกอย่างที่ราบสูงอสูรนั้นก็อยู่ห่างไกลจากอาณาจักรทั้งสามเป็นอย่างมาก การเคลื่อนย้ายทางไกลของกองกำลังขนาดใหญ่นี้ยังไม่สามารถทำได้ ซึ่งที่ราบสูงอสูรเองก็ไม่สามารถที่จะเดินทางหลายหมื่นลี้เพื่อไปเป็นกองกำลังเสริมได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วการช่วยเหลืออาณาจักรทั้งสามนั้น เมืองฉีจีจึงจำเป็นต้องหาวิธีด้วยตนเอง ในเวลานั้นชูเทียนจึงตัดสินใจที่จะออกไปบัญชาการด้วยตัวของเขาเองเลย แม้ว่าพวกมันจะมีกองกำลังมากกว่าพวกเราเป็นอย่างมาก แต่ว่าหอการค้าปาฏิหาริย์ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าอย่างแน่นอน พวกเราเองก็มีทหารที่ทรงพลัง มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถตีโต้กลับไปได้ด้วยจำนวนที่น้อยกว่า แต่ก็เพียงพอที่จะถ่วงเวลาได้ อืม ข้าจะหาวิธีทำลายกองทัพของพวกมันเอง ในขณะที่ท่านหญิงเมิ่งก็ไม่สามารถไปด้วยได้ เพราะทักษะการรบของท่านหญิงนั้นยังถือว่าน้อยอยู่ อีกแง่หนึ่ง นางก็เป็นเหมือนกับมันสมองของเมืองฉีจี อย่างน้อยที่สุด นางที่อยู่ในเมืองฉีจี ก็ยังสามารถออกคำสั่งได้ อย่างไรก็ตาม ก็ทำให้นางรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับชูเทียนและเมืองแห่งนี้พร้อมๆกัน เพราะการยกกองกำลังของอาณาจักรเหยี่ยวนรกมาในครั้งนี้ อาจจะเป็นเพียงแค่แผนการหนึ่ง เป็นไปได้ว่าเบื้องหลังอาจจะมีแผนการร้ายที่มุ่งมายังเมืองฉีจีอยู่ก็เป็นได้ เมืองชิงอู่จึงกล่าวต่อชูเทียนว่า ข้าได้ส่งกองกำลังนักรบอสูรคลั่ง พร้อมกับเครื่องกลจำนวนหนึ่งไปก่อนหน้านี้แล้ว ที่อาณาจักรเป่ยหลง อาวุธใหม่ของพวกเราที่เพิ่งวิจัยและพัฒนา คงจะได้โอกาสลองใช้งานก็ครั้งนี้แหละ การต่อสู้ในครั้งนี้จะมีการเก็บข้อมูลทางอากาศไว้ด้วย เพื่อช่วยพวกเราในการพัฒนาอาวุธต่อไป โปรดดำเนินการอย่างระมัดระวังด้วย อืม ดูเหมือนว่าท่านหญิงได้เตรียมการเอาไว้อย่างดี ดูท่าจะเป็นกังวลขนาดนั้นเลยหรือ ชูเทียนก็เดินทางไปยังทัพหน้าของอาณาจักรเป่ยหลงในทันที อาณาจักรเป่ยหลงนั้น เดิมทีก็คืออาณาจักรเฉียนหยงนั่นเอง ตอนนี้ได้ทำการจัดตั้งขึ้นมาใหม่ที่ทุ่งหญ้าเฉียนหยง ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีประชากรมากมายหลากหลายเผ่าต่างๆของอสูรวิญญาณ ด้วยพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ กองกำลังของอาณาจักรเหยี่ยวนรกที่บุกเข้ามานั้น จึงยากที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สำหรับอาณาจักรเป่ยหลงในกลุ่มพันธมิตรทั้งสามนั้นนับว่าอ่อนแอที่สุดด้วยพื้นที่เฉพาะทำให้อาณาจักรเป่ยหลงกลายเป็นพื้นที่เป้าหมายในการเข้าจู่โจมในขณะที่ตอนนี้นั้นเมืองหลายเมืองของอาณาจักรเป่ยหลงก็ถูกยึดไปแล้วทั่วทั้งทุ่งหญ้าเฉินหยงในเวลานี้ค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวจากการตรวจสอบแล้วมีกองกำลังทหารของอาณาจักรเหยี่ยวนรกมากกว่า สามแสน ตนและมีกองกำลังทางอากาศอีก ห้าหมื่น ตน เพียงแค่ สามแสน ตนนี้ฟังดูเหมือนจะไม่มากแต่ที่จริงแล้วกลับเป็นกองกำลังที่มีจำนวนมากมายเลยทีเดียว เพราะว่ากองกำลังทั้ง สามแสน ตนนั้นคือกองกำลังหลักของพวกเขา โดยปกติแล้วกองกำลังของอาณาจักรเหยี่ยวนรกนั้นมีเป็นจำนวนมากซึ่งกองกำลังทั่วไปของพวกเขานั้นมีมากมายหลายล้านตนเลยทีเดียวหากแต่กองกำลังดังกล่าวนั้นจำเป็นต้องใช้เวลาเตรียมตัวชั่วคราวไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเท่ากับกองกำลังหลักที่เป็นเหมือนกับกองกำลังพิเศษที่พร้อมทะลวงไปด้านหน้าได้อย่างมั่นคง ซึ่งเมื่อพวกเขาทะลวงแนวป้องกันมาได้แล้วกองกำลังทั่วไปหลายล้านตนนั้นก็จะถูกส่งออกมาภายหลังเพื่อกลืนกินพื้นที่ของศัตรูอย่างรวดเร็ว นี่คือแผนการโจมตีที่หยาบและเรียบง่ายพวกเขาได้ควบคุมกองกำลังพิเศษบุกเข้าจู่โจมด้วยการบัญชาการกองกำลังเหยี่ยวนรกที่แข็งแกร่งและทรงพลังอาณาจักรเหยี่ยวนรกนั้นเหมือนหนังชื่อของอาณาจักรไม่เพียงแต่มีนกอินทรีเท่านั้นแต่ในทางตรงกันข้ามพวกเขาต่างก็ยกย่องสรรเสริญเหยี่ยวรบ ตระกูลราชวงศ์เหยี่ยวนรกนั้นก็คือเทพเหยี่ยวบรรพกาลแม้ว่าจะล้มหายตายจากไปนานแล้วแต่ก็ยังมีการสืบทอดมาถึงลูกหลาน เหล่าราชวงศ์เหยี่ยวนรกได้รับพลังความแข็งแกร่งมาจากบรรพบุรุษนั่นเองโดยมีสมบัติสืบทอดมาจากเทพเหยี่ยวจากยุคบรรพกาล ทำให้อาณาจักรเหยี่ยวนรกนั้นยืนอยู่เหนืออาณาจักรอื่นๆโดยเฉพาะตระกูลราชวงศ์เทพเหยี่ยวที่เต็มไปด้วยความอหังการตอนนี้แม่ทัพที่นำทัพมาก็คือคนของตระกูลเทพเหยี่ยวดูรูปร่างภายนอกมีขนที่เป็นสีเขียวครามผมเป็นสีแดงชาติดวงตาสีแดงเข้มมีจะงอยปากยื่นออกมาที่ด้านหลังก็มีปีกดูเหมือนกับคนและเหยี่ยวผสมกันสายตาดูคมกริบขนบนปีกราวกับว่าเต็มไปด้วยพลังที่น่าเกรงขามคนของเผ่าเทพเหยี่ยวและเผ่าเหยี่ยวธรรมดานั้นมีความแตกต่างกันเป็นอย่างมากโดยคนของเผ่าเทพเหยี่ยวจะมีพลังที่โดดเด่นได้รับพลังการสืบทอดทางสายโลหิตซึ่งเป็นขีดจำกัดสายโลหิตเหมือนกับเฉินปิงหยีของอาณาจักรต้าโจ เมื่อพลังทางสายโลหิตถูกปลุกขึ้นมาแล้วจะทำให้มีพลังเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วทั้งพลังการต่อสู้และความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหลายระดับเลยทีเดียว เหนือหัวราชาเหยี่ยวทมิฬพวกเราได้พบข้าศึกแล้วพวกมันรวมตัวขึ้นที่ทุ่งหญ้าด้านหน้าของพวกเรา ขุนพลผู้หนึ่งได้เข้ามารายงานอย่างเร่งรีบ สายตาของอสูรวิญญาณผู้นั้นก็เต็มไปด้วยความเคารพและชื่นชม สถานการณ์ในเวลานี้ พวกเราไม่เห็นกำลังเสริมใดๆ พวกมันมีไม่มากนัก คาดว่ามีอยู่ราวๆสองหมื่นคน แม่ทัพราชาเหยี่ยวทมิฬนั้น เป็นผู้ดูแลการรบกับอาณาจักรเปยหลงนั่นเอง ซึ่งที่จริงแล้ว เขาก็คือจูโหวังของอาณาจักรเหยี่ยวนรกนั่นเอง จูโหวังก็คือผู้ที่อยู่ในเชื้อสายราชวงศ์กษัตริย์ ซึ่งราชาแห่งเขี้ยวก่อนหน้านี้ ที่เคยถูกส่งมาปกครองอาณาจักรเฉียนหยงนั้น ก็เป็นขุนนางที่ราชาส่งมา เป็นเพียงโห เพราะว่ามีพื้นที่ขนาดเล็ก ซึ่งมีศักดิ์ฐานะต่ำเกินกว่าที่จะกล่าวถึงด้วยซ้ำ ส่วนจูโหนั้นจะถูกส่งออกไปต่อสู้และยึดครองเฉพาะพื้นที่ขนาดกลางและขนาดใหญ่ จูโหหวังเหยี่ยวทมิฬผู้นี้นั้น เป็นหนึ่งในห้าของกองกำลังอันเกรียงไกรที่สุดของหวังเจียจือ หวังเจียจือคือเชื้อสายราชวงศ์ที่เรียกกันว่าท่านอ๋อง ทั้งความแข็งแกร่งและสถานะของจูโหหวังเหยี่ยวทมิฬนั้น ถือว่าทรงพลังเป็นอย่างมาก ในเวลานี้การเข้าโจมตีอาณาจักรพันธมิตรทั้งสาม พวกเขาได้ส่งกองกำลังหวังเจียจือออกมาถึงสามทัพ เป็นการให้ความสำคัญเทียบเท่ากับอาณาจักรขนาดใหญ่ หรือรู้สึกหวั่นเกรง อันนี้ก็ไม่สามารถบอกได้ ในเวลานั้นขุนพลระดับสูงก็ได้แค่นเสียงออกมาอย่างเหยียดหยัน มีเพียงแค่สองหมื่นเองหรือ คิดว่าจำนวนเท่านี้จะทำอะไรพวกเราได้กัน ส่งกองกำลังเขี้ยวหมาป่าสามหมื่นนายออกไป กำจัดพวกมันให้สิ้นซากซะ อย่าได้ลืมความอับอายในครั้งก่อน ราชาเหยี่ยวทมิฬที่สายตาคมกริบราวกับมีด ได้กล่าวออกมา และกวาดตามองออกไปยังเหล่าขุนพลที่ไม่กล้าแม้แต่เงยหน้าขึ้นมามอง ศัตรูของพวกเราดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายขนาดนั้น มีทหารกลุ่มหนึ่งที่ดูอันตรายเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้กองกำลังลาดตระเวนของพวกเราก็ถูกโจมตี และยังถูกจับตัวไป หนึ่งถึงสอง นายด้วย นอกจากนี้กองกำลังทางอากาศของพวกเราที่ออกลาดตระเวนยังไม่ทันไร ก็ถูกยิงร่วงไปไม่น้อยเลย เหล่าขุนพลที่ได้ยินดังนี้ ต่างก็รู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย ราชาเหยี่ยวนรกดูเหมือนว่าจะระมัดระวังขนาดนี้เลยหรือ ที่แห่งนี้มีกองกำลังเฉพาะของราชาเหยี่ยวทมิฬที่ประจำการอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตน นอกจากนี้แล้วยังเป็นนักรบชั้นสูงของอาณาจักรเหยี่ยวนรก ที่เป็นทหารชุดเกราะหนัก เป็นกองกำลังเคลื่อนที่เร็ว เป็นทหารราบ และเป็นทหารอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพแบบไหน ก็ล้วนแล้วแต่ไม่อยู่ในสายตาของพวกเขา แต่ในตอนนี้ ฝ่ายตรงข้ามที่มีกองกำลังเพียง สองหมื่น นาย จะเอาอะไรมาเทียบกับกองกำลังระดับชาติที่เป็นหนึ่งในห้าของกองกำลังอันทรงเกียรติหวังเจียจืออย่างนั้นหรือ ราชาเหยี่ยวทมิฬนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผล ผู้ใต้บังคับบัญชาต่างก็รู้สึกถึงความสามารถของเขาดี และก็รู้ว่าพวกเขาจะต้องเข้ายึดครองสามอาณาจักรพันธมิตรให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าอีกเหตุผลหนึ่ง พวกเขาย่อมต้องระวังกองกำลังของป่าแห่งความวุ่นวาย ที่สนับสนุนอาณาจักรนี้อยู่ แม้ว่าอาณาจักรเหยี่ยวนรกนั้นจะมีกองกำลังจำนวนมากไม่ได้ด้อยไปกว่าอาณาจักรระดับจั้นกว่าขนาดใหญ่เลยแต่ทว่าผู้เชี่ยวชาญของป่าแห่งความวุ่นวายนั้นต่างก็เต็มไปด้วยนักรบที่แข็งแกร่งและมีผู้เชี่ยวชาญระดับอาณาจักรสวรรค์เป็นจำนวนมากด้วย แม้ว่ากองกำลังทั้งห้าของหวังเจียจื่อนี้จะร้ายกาจแต่ทว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนมากนั้นต่างก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ระดับเก้าหรือผู้แท้ระดับเก้าขั้นปลายด้วยความแข็งแกร่งของผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรสวรรค์ที่มีไม่กี่คนก็สามารถจัดการพวกเขาได้เกือบหมดแล้วหากว่ากองกำลังพันธมิตรแห่งป่าถูกส่งออกมาแล้วแล้วก็แน่นอนว่าด้วยจำนวนนั้นกลุ่มกองกำลังของเหยี่ยวนรกไม่สามารถที่จะทนความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามได้เลย ในขณะเดียวกันข่าวการสอดแนมเบื้องต้นก็ถูกส่งมาอย่างรวดเร็ว กองกำลังของฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นซีเหรินโม่และนักรบคนเถื่อนผสมกัน ราชาเหยี่ยวทมิฬถึงกับตกใจเล็กน้อย ซีเหรินโม่และนักรบคนเถื่อนนั้นไม่ใช่เผ่าดั้งเดิมของป่าแห่งความวุ่นวายดังนั้นจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่านี่คือกองกำลังเสริมจากภายนอก แต่ทำไมถึงมีซีเหรินโม่และเผ่าคนเถื่อนล่ะ สองเผ่าพันธุ์นี้มีผิวหนังที่แข็งแกร่งเหมือนกับเหล็กกล้าและมีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งมีพลังที่แทบจะไร้ขีดจำกัดไม่สามารถจะฝึกฝนเผ่าดังกล่าวนี้ได้อย่างง่ายดายนัก ซึ่งหากเทียบกับอาณาจักรทั่วไปแล้วก็กองกำลังซีเหรินโม่และเผ่าคนเถื่อนนั้นก็ไม่นับว่าเป็นอุปสรรคอะไรนักแต่ทว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ดูจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะคนเหล่านี้ดูเหมือนจะถูกฝึกฝนมาอย่างดีทักษะของซีเหรินโม่แต่ละตนนั้นมีความสามารถไม่ได้ต่ำเลยพวกเขาไม่ได้ใช้เฉพาะกำลังอันป่าเถื่อนแล้วทั้งชุดเกราะและอุปกรณ์ที่พวกเขาสวมใส่นั้นแทบจะไม่ต่างจากผู้เชี่ยวชาญเลยแม้แต่น้อย และที่งงงวยไปมากกว่านั้น พวกเขาที่แตกต่างไปจากเดิมทั้งที่ปกติแล้วชนเผ่าเหล่านี้ไม่ค่อยมีอารยธรรมเท่าไหร่นักไม่มีความเฉลียวฉลาดดังนั้นจึงไม่ได้มีอาณาจักรเป็นของตัวเองซึ่งสถานะของเผ่าเหล่านี้ค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวเป็นไปได้ว่ากองกำลังเหล่านี้เป็นกองกำลังผู้เชี่ยวชาญพันธมิตรแห่งป่าอย่างนั้นหรือ แต่เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ด้วยหรอ ในเวลาเดียวกันนั้นหน่วยสอดแนมก็เข้าไปรายงานทันที องค์เหนือหัวราชาเหยี่ยวทมิฬกองกำลังของศัตรูได้มุ่งหน้าตรงมาหาพวกเราด้วยความเร็วคาดว่าอีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้จะมาถึงอย่างแน่นอน อะไรนะเหลวไหลน่ะ ทุกคนที่ได้ยินถึงกับงงงวยใบหน้าเปลี่ยนเป็นซับซ้อนทันที กองกำลังที่มีเพียงแค่นิดเดียวไร้ซึ่งชื่อเสียงใดๆกลับกล้าเข้าโจมตีกองกำลังหลักของอาณาจักรเหยี่ยวนรกก่อนเลยอย่างนั้นหรือ พฤติกรรมเช่นนี้แทบจะไม่ต่างจากการใส่หาความตายเลยนี่กล้าดูถูกดูแคลนพลังต่อสู้ของอาณาจักรเหยี่ยวนรกขนาดนี้ได้อย่างไรกัน แม้ว่าจะรับรู้ว่ากองกำลังของฝ่ายตรงข้ามเหล่านี้จะดูผิดปกติไร้วิสัยแต่ทว่าราชาเหยี่ยวทมิฬก็ไม่พบเหตุผลใดที่จะไม่ต่อสู้ทันใดนั้นเขาก็ออกคำสั่งเตรียมเข้าปะทะศัตรูในทันที ครูนครูนครูน เสียงกองรบได้เริ่มบรรเลงดังสนั่นไปทั่ว นี่คือกองกำลังระดับชาติของอาณาจักรเหยี่ยวนรก ในขณะที่ผู้บัญชาการมาก็คือ ราชาเหยี่ยวทมิฬ ซึ่งกองกำลังของพวกเขานั้น หลักๆแล้วก็เป็นกองกำลังทหารเคลื่อนที่เร็ว โดยมีกองกำลังทางพื้นดิน และกองกำลังทางอากาศ โดยกองกำลังทางพื้นดินนั้น จะเป็นปีศาจหมาป่า และยังมีกองกำลังนักรบมังกรที่บ้าคลั่ง ตลอดจนยังมีกองกำลังมังกรปีก กองกำลังแร้งอสูร ในขณะที่นักรบเกราะหนักเอง ก็มีนักรบมังกรดิน นักรบสัตว์อสูร และยังมีนักรบมังกรปีกคู่ พร้อมทั้งมีทหารเดินเท้าเกราะหนักอีกหลายหมื่นตน ซึ่งเป็นแกนกลางของกองกำลังทั้งหมด ศัตรูปรากฏแล้ว กองกำลังอาณาจักรเหยี่ยวนรกที่เพิ่งเตรียมตัวเสร็จ กองกำลังพันธมิตรแห่งป่าก็ได้ปรากฏขึ้นมาในสายตา กองกำลังที่มากมายของอาณาจักรเหยี่ยวนรก ได้จ้องมองไปยังฝ่ายตรงข้ามถึงกับรู้สึกงงงวยขึ้นมา เหมือนดั่งข้อมูลที่พวกเขาได้รับมาก่อนหน้านี้เลย กองกำลังดังกล่าวนี้เป็นซีเหรินโม่และนักรบคนเถื่อน เพียงแต่ว่าพวกเขามีอุปกรณ์และชุดเกราะที่แปลกประหลาด เป็นอาวุธที่พวกเขาไม่เคยเห็นและเคยได้ยินมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นซีเหรินโม่หรือนักรบคนเถื่อน พวกเขาต่างก็มีเกราะปกคลุมไปทั่วร่าง หมวกเหล็ก และชุดเกราะดูเหมือนว่าจะแตกต่างจากอาณาจักรอื่นๆ พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนกับว่าจะถูกอาบไปด้วยโลหะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าถูกปกคลุมไปทั้งหมดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ด้านหน้าและด้านหลังเองก็ส่องแสงประกายเป็นพลังเวทจากแบตเตอรี่พลังเวท ซึ่งเป็นพลังที่คอยสนับสนุนโล่พลังงานให้กับอุปกรณ์ของพวกเขานั่นเอง นี่คือเทคโนโลยีในระดับสูงที่ยังยากที่จะผลิตออกมาเป็นจำนวนมากได้ เพราะชุดเกราะของกองกำลังเหล่านี้ดูซับซ้อนเป็นอย่างมาก ร่างกายของพวกเขาราวกับว่าเต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่ไม่มีใครรู้จัก มือทั้งสองข้างของพวกเขาก็มีกระบี่พลังเวท ส่วนมือขวาก็มีโล่พลังงาน ที่แขนที่เอวเองก็มีปืนพลังเวทอื่นๆอีกมากมาย กองกำลังทั้งสองหมื่นตนนี้ได้กระจายเป็นกลุ่มคุ้มกันรถถังขนาดใหญ่หลายคัน ในขณะที่รถถังเหล่านี้มีพลังงานสีน้ำเงินสองประกายขับเคลื่อนมา นี่คือปืนใหญ่เครื่องยิงหนักและเครื่องยิงจรวด ซึ่งเป็นอาวุธพลังงานที่ทรงพลังร้ายกาจเป็นอย่างมาก